สำหรับใครนะคะที่รักการดูแลสุขภาพชอบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะพลาดคลิปนี้ไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะถ้าพบกับ Bim นะคะจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะนอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ Bim ด้วยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ กินอันไหนก่อนดีหรือว่าจะกินทั้ง3อย่าง เขาบอกว่าเห็ด3อย่างนั้น มีประโยชน์ หรือจะกินทีละอย่างหรือจะกิน3อย่างอะ โอ๊ยเลือกไม่ถูก
เลือกอะไรอยู่เหรอ Bim
อ๋อ ก็เลือกจะกินเห็ดอยู่นะสิ เขาบอกว่าเห็ดนั้นมีประโยชน์ก็เลยอยากจะกินเห็ด เลยไม่รู้ว่าจะกินเห็ดอะไรก่อนดีอะ
ไม่ต้องกิน3อย่างแล้ว กินเห็ด7อย่างเลยดีกว่า นี่ไง เอาไป
อะไรอ่ะ อ๋อ เห็ดสกัด ใช่ ลืมไปเลยว่ามีเห็ดสกัดอีมู อุ้ย ขอบใจนะที่มาเตือนความจำโอ้ยไม่งั้นนะลืมไปเลยไม่งั้นก็ต้องกินเห็ดหลายๆอย่างซะละอิมมูขวดเดียว ครบเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ Bim ก็จะมีเรื่องมาบอกกับทุกคนค่ะในเรื่องของเห็ดนั่นเองค่ะใครที่ชอบทานเห็ดนะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะเกือบลืมไปเลยนะคะว่าเรามีเห็ดสกัดดีๆของอิมมูค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นเห็ดสกัดที่เข้มข้นมากๆค่ะมีเห็ดด้วยกันนะคะทั้งหมด7ชนิดเลยค่ะ โอ้คราวนี้นะคะเราไม่ต้องไปกินเห็ด3อย่างแล้วนะคะเอามากินเห็ด7อย่างกันดีกว่าค่ะ และ Bim ก็นึกออกพอดีเลยนะคะว่า Bim มีเรื่องนะคะจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้พอดีเลยค่ะ Bim ไปเจอโครงการดีๆมานะคะก็เลยอยากมาบอกต่อสำหรับคนที่รักสุขภาพนั่นเองค่ะและโครงการนี้นะคะก็ยังเป็นโครงการที่ช่วยสนับสนุนเกษตรกรไทยค่ะ และยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่รักการดูแลสุขภาพชอบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะพลาดคลิปนี้ไม่ได้ค่ะโครงการที่ Bim บอกนั้นนะคะก็เป็นโครงการไทยธนบุรีนั่นเองค่ะใครที่อยากรู้ว่าโครงการไทยธนบุรีนั้นนะคะเขาทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ สามารถเข้าดูที่เว็บไซต์หรือ Facebook นะคะใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยว Bim จะลงลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วไปดูกันนะคะว่าเขาทำอะไรนะคะเกี่ยวกับเกษตรกรไทยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ Bim จะบอกคร่าวๆก่อนเลยนะคะว่าโครงการนี้นะคะจะเป็นโครงการที่ช่วยสนับสนุนนะคะเกษตรกรไทยค่ะให้มีรายได้นั่นเองค่ะช่วยสนับสนุนนะคะในการผลิตสินค้าของเกษตรกรไทยเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะแบบปลอดสารพิษ 100% เลยนะคะ เป็นออร์แกนิกแท้ๆค่ะ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าออร์แกนิกดีต่อสุขภาพยังไงค่ะ ไม่มีสารพิษสารเคมีนะคะ ที่เข้าไปในร่างกายเราค่ะ และยังช่วยบำรุงนะคะ ให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรง สามารถต่อสู้กับโรคภัยต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ โครงการของไทยธนบุรีนั้นนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์นะคะออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะที่ผลิตออกมานั้นมีชื่อเสียงในต่างประเทศมากเลยค่ะ เพราะได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะ จากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ และคนต่างประเทศนะคะ ก็ชื่นชอบ signature ที่เป็นน้ำเห็ดสกัด 7 ชนิดนี้มากนะคะ ที่ดื่มง่ายนะคะ ไม่อ้วนค่ะ เพราะว่าใช้หล่อฮังก้วยแทนน้ำตาลนะคะ เห็ดแต่ละชนิดนั้นนะคะ ก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ และยิ่งมีเห็ดหลายๆชนิดมารวมกันนั้นนะคะโหประโยชน์ก็เยอะมากเลยนะคะ แต่ที่เด่นๆของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ช่วยฟื้นฟูและบำรุงร่างกายให้กับเรานั่นเองค่ะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับท่านที่พักผ่อนน้อยๆนะคะ นอนน้อยนะคะ อยู่หน้าจอคอมบ่อยๆนะคะ ลองมาทานน้ำเห็ดสกัดของอินมูดูสิคะ เพราะมีสารสำคัญนะคะหลายชนิดเลยค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ โพลีแซคคาไรด์ไทเทอร์ปีนอยด์ เจอร์มาเนียม SOD อะดีโนซีน กาโนเดอเรนิก เป็นต้นค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ช่วยขับสารพิษสารเคมีนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระโห และอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะก็อย่างที่ Bim บอกไปตอนแรกนะคะว่า โครงการของไทยธนบุรีนั้นนะคะ ช่วยสนับสนุนนะคะ เกษตรกรไทยนะคะ ให้มีรายได้ค่ะ รวมไปถึงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของออร์แกนิกนะคะ เป็นเรื่องของธรรมชาติ 100% ค่ะ และยังช่วยดูแลสุขภาพของเราด้วยนั่นเองนะคะ Bim ก็เลยอยากแนะนำนะคะ ให้ทุกท่านได้ลองทานกันดูค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นขวดแพ็คแล้วก็ซีลมาอย่างดีเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ก็ได้รับการยอมรับนะคะ จากมาตรฐานต่างๆค่ะ มีทั้งอย.นะคะ แล้วก็ฮาลาลค่ะ GMP HACCP นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของโลกนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์เขานะคะ ก็เป็นที่ยอมรับของต่างประเทศด้วยนั่นเองค่ะ มีเห็ดมากถึง 7 ชนิดเลยนะคะ และก็ยังมีส่วนผสมของสเปอร์เห็ดหลินจือด้วยค่ะ ว้าว ว้าวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ มีวันเดือนปีหมดอายุชัดเจนเลยนะคะ นี่ แกะก่อนนะคะ ถ้าเราจะทานอะไรนะคะ ก็ควรเขย่าก่อนนะคะ ก็จะดีมากๆค่ะ ต้องขอตูดด้วยปะปอก <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ว้าว เห็ด 7 ชนิดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็ทานง่ายนะคะ รสชาติก็จะหวานนิดๆนะคะ ก็ มีความกลมกล่อมอะค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นนะคะ ก็ หอมๆเหมือนอะไรคั่วๆนะคะ อันนี้ตามความรู้สึกของ Bim นะคะ หมดแล้ว อร่อยค่ะ ทานง่ายนะคะ ถ้าแช่เย็นนี่แบบว่าฟินมากๆเลยนะคะ ควรลองเอาไปแช่เย็นนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ เคยพูดไปนะคะ สารสกัดต่างๆนะคะ ถ้าเป็นในรูปแบบน้ำเนาะ ก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมได้ทันทีค่ะ เพราะว่าร่างกายของเรานั้นนะคะ ก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบ 80% ค่ะ ทานส่วนไหนก็ดูดซึมส่วนนั้นนะคะ ทานง่ายแบบนี้อร่อยแบบนี้ และมีประโยชน์ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่บอกต่อไม่ได้แล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ Bim ก็เลยอยากมาแนะนำนะคะ บอกต่อสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบในเห็ดเนาะ แล้วก็เราอยากจะมาลองทานในรูปแบบสกัดนะคะ Bim ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ นอกจากช่วยในเรื่องบำรุงสุขภาพแล้วนะคะ ก็ยังได้ช่วยเกษตรกรไทยด้วยนั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สั่งซื้อภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
ซื้อน้ำเห็ดสกัดอีมูซิกเนเจอร์ 2 แพ็คนะคะ ราคา 2,000 บาทค่ะ จากปกติ 3,600 บาทนะคะ และยังรับฟรีหน้ากากป้องกันฝุ่นและเชื้อโรคคุณภาพสูงมูลค่า 999 บาทด้วยค่ะ
สามารถดูรายละเอียดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ Bim จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ เดี๋ยวจะออกตามมาเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ทานตอนเช้านะคะ เราตื่นมาสามารถทานได้เลยนะคะ หรือว่าทานตอนท้องว่างก็ได้นั่นเองค่ะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานก็สามารถทานได้นะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ คนทานเท่านั้นนะคะ จะรู้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องทานในปริมาณที่เยอะด้วยค่ะ เราก็สามารถได้สารอาหารจากเห็ดมาเต็มๆค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมรับประทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่แต่ละวันค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ตามความเหมาะสมของร่างกายค่ะ รวมไปถึงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ในระดับหนึ่งค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะคะ ให้ผู้อื่นได้เห็นกันค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ อยากให้ Bim ทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าอาหารอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้ว Bim จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ